เรื่องต่อไปนะครับจะพาไปที่ร้าน Aurora Cafe ที่เพิ่งเปิดมาได้ 4 เดือน อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับ Aurora Cafe สวยหรูดูแพงอย่างที่เห็น ออกแบบสไตล์ยุโรปผสมผสานเป็นสวนอังกฤษเฟอร์นิเจอร์ในร้านเป็นแนวโมเดิร์นตั้งอยู่ที่บ้านปากลาดตำบลบึงพระอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก คาเฟ่ขายกาแฟอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ผัดไทยเจ๊แต๋ว ฟังไม่ผิดหรอกครับ Aurora Cafe ขายผัดไทยเจ๊แต๋ว ที่เคยขายห่อละ 20 บาท ริมทางรถไฟที่บริเวณสี่แยกโรงเรียนผดุงราษฎร์ถนนธรรมบูชา ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกมากว่า 20 ปี เพราะว่าทั้งสองร้านนะครับ มีเจ้าของคนเดียวกันก็คือ คุณสุวิสา ชัยประสิทธิ์ อายุ 53 ปี หรือว่าพี่กุ้ง ลูกสาวเจ๊แต๋วนั่นเองครับ พี่กุ้งเจ้าของร้านนะครับ ได้ตัดสินใจย้ายร้านผัดไทยเจ๊แต๋วที่ขายริมทางรถไฟอย่างที่เห็น มาเปิดขายที่บ้านที่สร้างใหม่ และให้ชื่อว่าออโรราคาเฟ่ น่าชื่นชมมากนะครับ จากร้านผัดไทยรถเข็นที่ขายอยู่ริมทางรถไฟนะครับ มาเปิดเป็นคาเฟ่สไตล์ยุโรป ออโรราคาเฟ่ครับยังขายก๋วยเตี๋ยวผัดไทยสูตรเจ๊แต๋วที่อร่อยเหมือนเดิมคือ ครบรสแทบไม่ต้องปรุง แต่ได้มีการปรับราคาจาก 20 บาท เพิ่มเป็นผัดไทยใส่ไข่จานละ 30 บาท ผัดไทยกุ้งสดจานละ 50 บาท เราจะมาคุยกับพี่กุ้งนะครับ เจ้าของออโรราคาเฟ่ลูกสาวของเจ๊แต๋วครับ สวัสดีครับพี่กุ้งครับ ช่วยเล่าถึงความพิเศษของผัดไทยของร้านหน่อยครับ
ผัดไทยเราคือรสชาติเหมือนเดิมนะคะ ผัดไทยเจ๊แต๋วหน้าประดุงราชนะคะ ลูกค้าจะรู้ในเมืองที่เขาเคยทานของเราอะนะคะเขาจะรู้ว่าผัดไทยเรารสชาติคือไม่ต้องปรุง
ทำไมพี่กุ้งถึงได้เปลี่ยนร้านผัดไทยจากรถเข็นริมทางรถไฟ มาเป็นคาเฟ่หรูหราอย่างที่เห็นครับ
ก็พอดีตรงนั้นนะคะ คือเขาไม่ให้ขาย คือเขารื้อจากตรงนั้น เราก็เลยมาขับรถหาที่ที่เราจะเปิดคาเฟ่ได้ค่ะ เป็นคาเฟ่มีอาหารก็ไม่เยอะมาก แต่ก็ทุกคนทานได้เข้าถึงราคา
ทำไมพี่กุ้งถึงได้เปลี่ยนรูปแบบการขายผัดไทยจากเดิมที่เป็นรถเข็นขายริมทางรถไฟเนี่ยมาเป็นคาเฟ่หรูหราครับ
พอย้ายมาอยู่อย่างนี้เราก็ไม่แบบว่าไม่ต้องขนต้องย้ายหรือไม่ต้องอะไรคือขายได้ตลอดมีกาแฟมีเค้กมีอาหารทุกอย่างค่ะ ที่มาได้มีข้าวมีผัดไทยอะไรเงี้ยค่ะ
เจ้าของพื้นที่ต้องการพื้นที่คืนนะครับพี่กุ้งก็เลยต้องซื้อที่ดินเพื่อสร้างร้าน จะได้ไม่ต้องขนข้าวของอุปกรณ์เพื่อไปขายให้เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อน สำหรับผู้ที่สนใจไปชิมผัดไทยเจ๊แต๋วที่ออโรราคาเฟ่นะครับผมก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยครับ ผัดไทยต้องมีเส้น หากมาจีบพี่เล่นๆรีบไปเลยนะจ๊ะ พี่จริงจังจ้ะ เรื่องต่อไปนะครับเราจะพาไปดื่มกาแฟที่ปลูกในสวนมะพร้าวกันครับ ไปกันที่ตำบลวังประจันอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลครับ ที่สวนเลบันเด้สวนสุขใจกาแฟโรบัสต้าควนโดน เราจะมาคุยกับคุณลาภวัฒน์เอี่ยมสะอาดนะครับวัย 57 ปี ลงปลูกมะพร้าวพื้นเมือง 120 ต้น และกาแฟพันธุ์โรบัสต้าอีกจำนวน 400 ต้น บนพื้นที่ 3 ไร่ 2 งาน พี่ลาบครับทำไมปลูกมะพร้าวเสร็จแล้ว ปีถัดมาก็ลงกาแฟพันธุ์โรบัสต้าทันที
เริ่มแรกตรงนี้เป็นสวนยางมันผลผลิตไม่ดีคุณภาพไม่ดีผมก็เลยโค่นยางลงไปแล้วก็เอามะพร้าวลงมาเสริมพอปลูกมะพร้าวไปเนี่ยผมก็เลยว่ามันเนื้อที่มันว่างอยากจะใช้เนื้อที่ใช้สอยให้เกิดประโยชน์ว่าอะไรมันจะอยู่ร่วมมะพร้าวได้บ้างผมก็เลยนึกถึงกาแฟมาคือให้มันอยู่ร่วมกันได้เพราะกาแฟเนี่ยเป็นพืชที่ว่าคุมดินครับ
การปลูกกาแฟร่วมกับมะพร้าวพี่ลาบได้ไอเดียมาจากไหนครับ
ไอเดียก็คือเกิดจากที่ว่าเราก็ศึกษาจากโครงการพระราชดำริมาก่อนว่าโครงการพระราชดำริก็ต้องการให้ปลูกพืชผสมผสานผมก็เลยมานึกถึงว่าถ้าเราปลูกมะพร้าวแล้วเราจะเอาอะไรมาผสมกับมะพร้าวในสวนมะพร้าวได้บ้างก็เป็นลงตัวที่กาแฟเพราะว่ากาแฟเนี่ยเป็นพืชระดับต่ำมันไม่แข่งกับความสูงกับมะพร้าวแล้วมะพร้าวเราเนี่ยความร่มเงาเนี่ยมันพอสมควรที่ว่ากาแฟอยู่ได้ผมก็เลยคิดถึงตรงนั้นเลยเอากาแฟมาลงร่วมกับมะพร้าว
เวลาไปเก็บเมล็ดกาแฟเนี่ยเสี่ยงต่อการโดนลูกมะพร้าวหล่นใส่หัวไหมครับ
ตรงนั้นอยากให้คุณกันมาทดลองด้วยว่าจะมีความเสี่ยงไหมบางที <laughs> เพราะบางทีจะมีไอ้นี่ครับทางมะพร้าวลูกมะพร้าวจะหล่นอยู่โคนต้นอาจจะเป็นทางที่ว่าลมพัดมาอาจจะเฉี่ยวหัวเราไปบ้างอะไรบางครั้งแต่ว่าไม่ถึงกับโดนเรา
ทั้งมะพร้าวและกาแฟของพี่ลาบเนี่ยสามารถสร้างรายได้ต่อปีที่เท่าไหร่ครับ
สำหรับกาแฟของผมนั้นตอนนี้รายได้ที่ผ่านมาที่ว่าได้ผลผลิตแล้วก็เป็นการจำหน่ายไปแล้วตกอยู่ประมาณปีละ 20,000 บาทแต่ว่าถ้าว่าเป็นอายุกาแฟมากขึ้นผลผลิตก็จะเพิ่มตามรายได้ก็อาจจะเพิ่มตามจาก 20,000 อาจจะเป็น 25,000 ถึง 30,000 อยู่ที่อายุกาแฟและผลผลิตแต่ละปีที่เราได้ตรงนั้นแต่ว่ามันเป็นผลผลิตที่ว่าเป็นที่น่าพอใจครับเพราะว่ามันเป็นพืชที่เราเอามาพืชเสริมเป็นพืชเสริมเลยแต่ว่ามันสร้างรายได้ให้เราอยู่ได้เป็นอาชีพที่ว่าสร้างความมั่นคงยั่งยืนให้กับเกษตรกรได้แต่ว่าเอากาแฟไปปลูกเสริมส่วนรายได้มะพร้าวนั้นตกเดือนละประมาณ200 กว่าลูก200 กว่าลูกก็คือประมาณ 2,000 บาทต่อเดือนปีหนึ่งก็ตอนนี้เรียกว่ารายได้ที่ผ่านมาก็อยู่ประมาณ 20,000 แต่ว่ามะพร้าวเนี่ยถ้าคิดเป็นอายุของปีมะพร้าวแล้วอยู่ที่ประมาณ 20% ที่ผลผลิตได้แต่ว่ายังไม่ถึง 100% ถ้าว่าผลผลิตเก็บได้ถึง 100% ตามอายุของมะพร้าวเนี่ยรายได้ก็ต่อปีก็จะเพิ่มขึ้นผลผลิตก็จะเพิ่มขึ้น
สำหรับผู้ที่สนใจศึกษาการปลูกมะพร้าวควบคู่ไปกับการปลูกต้นกาแฟที่สวนเลบันเด้สวนสุขใจกาแฟโรบัสต้าควนโดนนะครับก็สามารถติดต่อไปได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะครับ กาแฟไม่ใส่นม ยังไม่ขมเท่าเธอไม่ใส่ใจ เจ็บปวด และวันนี้นะครับเวลาของรายการทำดีรวยได้หมดลงแล้วครับพบกันใหม่พรุ่งนี้เวลา 8:15 น.ทางช่องวัน 31 นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ยาอมกำ